สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือคิตตี้ คิตตี้จะพาไปเปรี้ยวนะคะบรึนบรึนบรึนดูฮะ แม่เขาบอกเขามึนค่ะนี่ ให้เขาเหยียบเบาะนะคะ ดูค่ะโดยนิสัยเขาดูขาหนึ่งเขากำลังจะก้าวค่ะ เขาเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ เขาเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ อ่ะบรึนบรึน ดูขาหนึ่งเขากำลังจะก้าวนะคะ ดูขาให้เหยียบเบาะดูขาหนึ่งเขานะคะ บื้น มาแล้วค่ะขาหนึ่งขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ ดูขาหนึ่งแม่เขาบอกเขามึนค่ะ น้องไม่มึนน้องไม่มึนน้องไม่มึน น้องไม่มึน น้องไม่มึนบรึนบรึนไปแล้วไปแล้วคิตตี้ไปแล้วเบรกเบรกเบรก เบรกเบรกอี ดเบรกจึงจึงจึงโอ้บึ้นไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โอ้เลี้ยวครับเลี้ยวครับเลี้ยวครับพี่นับเลี้ยวครับจึงจึงจึงโอ้วันนี้เราจะไปไหนครับโอ้โอ้เราจะไปตามพ่อหมองครับโอ้พ่อหมองอยู่ไหน ปิ๊กปิ๊กดูครับขาก้าวแล้วครับปิ๊กปิ๊กพ่อหมองอยู่ไหนนะพ่อหมองอยู่ไหนนะพ่อหมองอยู่ไหนเอาหมุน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 พ่อหมองอยู่ไหนนะ พ่อหมองอยู่ไหนนะ ไปแล้วครับไปแล้วครับพ่อหมองบุญบรึนโอ้โอ้เขาดึงมือถือเอาอีกแล้วครับ นี่ แม่เขาลงไปตลาดครับ นี่ครับเขากลับไปครับนี่ครับไปครับเขาไปตามพ่อมองครับดูขาเขาครับบรึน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 ไปแล้วครับโอ้โอ้เขากวนมือถือครับเอาอีกแล้วครับเขากลับกล้องอีกแล้วครับกลับกล้องอีกแล้วครับ อ่ะคุณผู้ชมเวียนหัวหน่อยนะครับ นี่ครับขาเขาขึ้นแล้วครับนี่ครับขาเขาขึ้นแล้วครับ โอ้อยู่เบาะไม่อยู่ครับชอบอย่างนี้ครับเหยียบขาป้าครับมาไปครับอ่ะเบิ้ลพ่อมองอยู่ไหนนะมองกลับบ้านเลย มองอยู่ไหนนะคิตตี้ขับตามแล้ว มองไปทางไหนมองกลับบ้านดึกเหรอมองอ่ะตามมองเลยตามมองเลย เบิ้ลเบิ้ลมองอยู่ไหนมองอยู่ไหนนี่ครับดูขาครับเกี่ยวแล้ว อยู่ขาไม่เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว อยู่ขาไม่อยู่ครับ ชอบครับอีกขาหนึ่งชอบเกี่ยวพวงมาลัยครับโอ้ขับแบบใหม่ครับมิติใหม่ครับของการขับรถยนต์ครับ เพื่อนๆอย่าทำตามนะครับถ้าไม่มีผู้ใหญ่นะครับอย่าทำตามนะครับ เด็กต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะอย่าทำตามคิตตี้นะครับคิตตี้ยังเด็กครับคิตตี้เด็กน้อย8 เดือนครับแต่โอ้มองมาแล้วครับมองมาแล้วตามพ่อมองเอาไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะโอ้ดื้อแล้วค่ะน้องเริ่มดื้อแล้วค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ